สวัสดีเช้าวันที่2นะครับ เราตื่นมาที่เมือง Halong bay นะครับ เมืองฮาลองเบย์ตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างเงียบนะครับ ฟังจากไกด์เนี่ยบอกว่า คนไม่ค่อยมาเที่ยวนะครับ เดิมทีก็เป็นเมืองที่อาศัยคนจีนคล้ายๆกับเมืองไทยบ้านเรานะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยคนจีนเริ่ม มีประสบปัญหาเศรษฐกิจนะครับทำให้คนไม่ค่อยมาเที่ยวที่ฮาลองเบย์ก็จะค่อนข้างเงียบเหงานะครับ ก็ถ้ามีใครสนใจมาพักผ่อน ตอนนี้อากาศดีนะครับ มาเนี่ยราคาน่าจะไม่แพงนะครับ เพราะโรงแรมเนี่ยว่างค่อนข้างเยอะนะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็ทานอาหารเช้าที่โรงแรมนะครับ แล้วก็นั่งเรือ ลงเรือที่ท่านะครับ ซึ่งก็คือมีเรือให้เลือกหลากหลายตามขนาดตามจำนวนคนนะครับ ของเราเนี่ยเป็นเรือ2ชั้นนะครับ ก็ ออกจากท่านะครับ เพื่อไปชมเกาะแก่งทั้งหมดนะครับ เป็นพันๆเกาะ ก็จะมีเกาะที่เป็นไฮไลท์อยู่ประมาณสัก 4-5 เกาะนะครับ เช่นเกาะลูกไก่นะครับ เกาะทะลุนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวไกด์ก็จะบอกเองว่าต้องถ่ายรูปจุดนี้นะครับ เป็นไฮไลท์นะครับ มีบางเกาะเนี่ยใช้รูปนะครับ เอาไปทำเป็น background บนแบงค์ที่เขาใช้นะครับ ก็เป็นไฮไลท์ว่า คนก็จะเอาแบงค์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ่ายรูปแบงค์เนี่ยคู่กับเกาะสวยๆที่เหมือนกันนะครับ สุดท้ายเราก็จะไปกันที่ถ้ำ นะครับ ถ้ำเนี่ยก็คือเป็นถ้ำที่มีตำนานนะครับว่าชาวประมงเนี่ยหลบพายุนะครับ แล้วก็ไปพบเอาไปหนีเอาเรือไปหนีพายุนะครับ ปรากฏว่าดันไปเจอถ้ำ ซึ่งข้างในเนี่ยสวยงามมากนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนมากก็ไม่พลาดนะครับ เป็นถ้ำมีหินงอกหินย้อยนะครับ ในช่วงหน้าฝนเนี่ยก็จะมีฝนตกลงมานะครับ แล้วก็หินงอกหินย้อยก็จะค่อยๆยาวขึ้นงอกขึ้นครับ ยังเป็นถ้ำที่ยังเรียกว่าเป็นมีชีวิตนะครับ สามารถที่จะมีความเปลี่ยนแปลง นะครับ แล้วก็ในถ้ำเนี่ยอุณหภูมิค่อนข้างเย็นเย็นสบายเลยนะครับ ก็เดินขึ้นมาจากบริเวณอ่าวเนี่ยประมาณ เทียบความสูงก็ประมาณ 6 ชั้นนะครับ ตึก 6 ชั้นนะครับ ก็ไม่เหนื่อยมากนะครับ แล้วเราขึ้นทางหนึ่งก็ลงทางหนึ่งนะครับ สุดท้ายก็กลับมาขึ้นบนเรือ นะครับ แล้วเราก็ กลับสู่ท่านะครับ เพื่อเดินทางกลับสู่ฮานอยนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ วันที่2นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ